สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม ตอนนี้อ่ามาฮอดแล้วนะครับผม มาถึงแล้วนะครับ ขอนแก่นนะครับผม ขอนแก่นนะครับผม รถทุกคันถึงแล้วนะครับผม รถทุกคันมาฮอดแล้ว รถคอนวอย รถอ่าขนของต่างๆ มาถึงแล้วนะครับผมนี่ รถเครื่องเสียงก็มาฮอดแล้วพี่น้อง มาถึงหมดแล้วนะครับผม อืม นะครับ นี่กำลังติดตั้งนะครับ ผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ เวทีบ่ทันได้ตั้งพี่น้อง เวทียังไม่ตั้งนะครับ เวทีบ่ทันได้ตั้งเลย มาเบิ่งสาดหน้าฮ้านครับพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งสาดนะครับ นี่อ่า พี่น้องเพิ่นมาปูสาดแล้วนะครับ มามาปูเสื่อกันแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าเวทีนะครับผม อันนี้คือหน้าเวทีนะครับเขามาปูสาดกันแล้วพี่น้อง เนี่ยนะครับ อันนี้คือรถคอนวอยเพิ่นมาฮอดแล้วนะครับผม อันนี้คือสาดเพิ่นมาปูสาดหน้าเวทีแล้วนะครับ อ๋อ เพิ่นสิเอาไฮดรอลิกลงนะครับ จะเอาไฮดรอลิกลงนะครับผม โอ้ย เบิ่งเขาเจ้าดีใจคัก ว่าแม่นสิบ่มีคนมาปูนะครับนี่แหมเขาเจ้าฟ้าวมาปูพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าฟ้าวมาปูสาดแล้ว อืม นะครับ อืม สาดผืนใหญ่ ผ้ายางผืนใหญ่เลยเด้พี่น้อง <laughs> ผืนใหญ่เลย นะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ อ่า อยู่ขอนแก่นอยู่สีชมพูนะครับผม เพิ่นมาปูแล้วนะครับผม มาปูสาดแล้วนะพี่น้อง อือฮึ
เอารถพ่นออกก่อนตัวนั้นเขาไปเหยียบตัว
ครับเดี๋ยวเพิ่นเอาของลงก่อนครับ กำลังเอาของลง
วิธีที่กลางรอนี่แล้วมั้ง
<laughs> ครับผม <laughs> <laughs> ต้อยหมอลำใจเกินร้อยครับ <laughs> นี่นะครับผม
ให้ให้เบิ่งได้สมใจเลยจ้า จ้างสองปีสามปีค่อยมาเจอนะจ้าก็เจอเจอกันเด้อ
<laughs> นี่แหละครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศหน้าเวทีเพิ่นปูสาดแล้วนะครับผม อันนี้คือสาดหน้าเวที อันนี้คือสาดหน้าเวทีนะครับ เพิ่นมา เอ่อ ว่าแต่รถหมอลำมาฮอด เพิ่นมาจองหม้องนั่งแล้วนะครับผม เพิ่นจอง สาม สองสามปีนะครับ สั่วสิได้เบิ่งเพิ่นว่า นะครับ มื้อนี้มีซ้อนำนะครับผม มื้อวันนี้มีซ้อด้วยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ อุ้ย สะออน เพิ่นมาปูสาดแล้วครับพี่น้อง นี่ล่ะครับ มาฮอดแล้วนะครับ อันนี้คือบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ รถทุกคันมาถึงแล้วนะครับผม รถทุกคันมาฮอดแล้วนะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบงานนะครับ บรรยากาศรอบงานนะครับผม เป็นงานวัดนะครับพี่น้อง เป็นงานวัดนะครับ เป็นงานวัดนะครับผม ร้านค้าอยู่ฝั่งพู้นนะครับ ร้านค้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดินใหญ่คักครับพี่น้อง เดินใหญ่คักครับ นะครับ ร้านค้าอยู่ฝั่งนั้นนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผมพามาเบิ่งบรรยากาศอ่าก่อนตั้งเวทีนะครับผมบรรยากาศก่อนตั้งเวทีนะครับผม ฝากช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม